สวัสดีครับ วันนี้ผมขอบรรยาย ในเรื่องวัตถุมงคลของพระอุปัชฌายะนุ่ม วัดนางในธัมมิการาม อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง พระอุปัชฌาย์นุ่ม หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อนุ่ม วัดนางใน เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ย้ายมา จำวัดอยู่ที่วัดหลวง ตำบลสันเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ต่อมา ได้รับการนิมนต์ให้มาเป็น เจ้าอาวาสวัดนางใน ธัมมิการาม ตั้งอยู่หลังตลาดสันเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ได้หลวงพ่อนุ่มเป็น พระ ที่ มี จริยวัตร เคร่ง นั่งกรรมฐาน จำวัดอยู่ในวิหาร โดยปราศจาก สิ่งมีค่าทั้งหลาย หลวงพ่อนุ่มเป็นที่นับถือ ของบรรดา ศิษยานุศิษย์ในตลาดสันเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง และ จังหวัดใกล้เคียง ท่านได้สร้างวัตถุมงคล หลายแบบ วัตถุมงคลที่ เป็นที่นิยม แสวงหาของนักสะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียง ก็คือเหรียญรูปเหมือนของท่าน พระ หล่อทองเหลือง ที่ท่านเห็นในภาพนี้เป็นพระพิมพ์เสาห้า ซึ่งเป็นที่นิยมกัน มากที่สุดในบรรดาพระ ทองเหลืองที่หล่อ ที่หลวงพ่อนุ่มได้หล่อขึ้นมา หลายหลายพิมพ์ แต่พิมพ์เสาห้านี่เป็นพิมพ์ที่ นักสะสมแสวงหากันมาก แล้วที่โด่งดังมาก ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อนุ่มคือเบี้ยแก้ ของหลวงพ่อนุ่มวัดนางใน เบี้ยแก้นั้น เป็นเครื่องรางของขลัง ซึ่งเป็นที่ นิยมกันของนักสะสมเครื่องรางของขลัง หากจัดอันดับเบี้ยแก้นั้น เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่ม จะอยู่ในอันดับต้นๆของบรรดาเบี้ยแก้ ในเมืองไทยทั้งหมด เบี้ยแก้ ที่เสาะแสวงหากันมากคือเบี้ยแก้หลวงพ่อรอด หลวงปู่รอดวัดในโลง รองลงมาก็คือหลวงปู่บุญวัดบางกลางบางแก้ว รองลงมาก็คือหลวงพ่อพักวัดโบสถ์ จังหวัดอ่างทอง หลวงพ่อนุ่มจะมาอันดับ4ของบรรดาเบี้ยแก้ทั้งหมด เอกลักษณ์เบี้ยแก้ของหลวงพ่อนุ่ม ก็คือ จะเป็นแผ่น ทองแดงเป็นแผ่นทองแดง อุดด้วยคลั่งอุดด้วยคลั่ง ปัจจุบัน ราคาในตลาดก็ อยู่ในหลักหมื่น หลักหมื่น ถัดมาคือเหรียญรูปเหมือน นะ เหรียญรูปท่าน สร้างประมาณปีพุทธศักราช 2490 เศษๆนะ ประวัติไม่ได้ระบุชัดเจนว่าปีไหนแน่ สร้างเป็นเหรียญรูปหลวงพ่อด้านหน้า จะเป็นรูปหลวงพ่อแล้วก็มีชื่อว่าพระอุปัชฌาย์นุ่ม หากท่าน จำภาพเหรียญของ หลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญ นะฮะ เรียกว่าเหรียญถวายภัตตาหาร ซึ่งสร้างประมาณปีพุทธศักราช 2490 เศษ เป็นยุคใกล้เคียงกับเหรียญหลวงพ่อนุ่ม แล้วถ้าท่านนำมาเปรียบเทียบกันแล้ว จะเห็นได้ว่าน่าจะเป็นช่างคนเดียวกัน เป็นผู้ออกแบบ แล้วโรงงานเดียวกันเป็นผู้สร้างเหรียญทั้งสองเหรียญ คือเหรียญหลวงพ่อวัดปากน้ำกับเหรียญหลวงพ่อนุ่ม จะเหมือนกันมาก แม้แต่การแกะรูปหลวงพ่อหน้าหลวงพ่อเนี่ย เป็น ศิลปะการแกะแม่พิมพ์ของช่างคนเดียวกันแน่นอน ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกันดูก็ได้ หากท่านนับเม็ดไข่ปลาที่รอบๆเหรียญได้ครบนะฮะ จำนวนจะเท่ากันพอดีทั้งเหรียญหลวงพ่อนุ่มและเหรียญหลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงพ่อสด ช่างแกะนี้มีฝีมือมากเนี่ยโรงงานที่แกะนะฮะจะเห็นภาพของ หลวงพ่อสด และภาพของหลวงพ่อนุ่มนั้นเหมือนกับมีชีวิต นะฮะเหมือนกับมีชีวิตเหรียญปลอมทำได้ไม่เหมือนนะฮะ จะได้ไม่เหมือนนอกจากถอดพิมพ์ก็จะเป็นที่สังเกตได้ว่า ขนาดจะผิดไป จากเดิม เหรียญหลวงพ่อนุ่มนั้นทำด้วยเนื้ออัลปาก้า ชนิดเดียวเท่านั้นเอง นะครับเป็นโลหะชนิดเดียว เหรียญหลวงพ่อสดยังเป็นโลหะสองชนิดคือมีทั้งทองแดง และอัลปาก้า ข้างหลังเป็นรูปยันนะฮะ เหรียญหลวงพ่อนุ่มจะเป็นยันสามชนิดด้วยกันคือยันใหญ่ที่ท่านเห็นนี่คือเหรียญยันใหญ่ ยันกลางและยันเล็ก สร้างออกมาสามรุ่น คุณแทนท่าพระจันทร์ ได้มีบันทึก เกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อนุ่ม ผมก็ขออนุญาตนำบันทึกของคุณแทนท่าพระจันทร์ มาเล่าให้ท่านฟังพอสังเขป เกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อนุ่ม คุณแทนท่าพระจันทร์ได้บอกประวัติหลวงพ่อนุ่มย่อๆว่า หลวงพ่อนุ่ม นาม ทางพระว่าธรรมาราโม เกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2426 อ่อนกว่าหลวงพ่อพัก1 ปี หลวงพ่อพักที่ผมเรียนแล้วก็คือ โด่งดังทางด้าน เบี้ยแก้ หลวงพ่อพักอยู่วัดโบสถ์ จังหวัดอ่างทองเหมือนกัน หลวงพ่อนุ่มนี่เกิด ที่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอศรีประจันบ้านสามจุน บวชได้8 พรรษาก็ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหลวง ตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง อยู่วัดหลวงได้10 ปี ก็มาเป็นเจ้าวาดวัดนางในธรรมิการาม ในปีพ.ศ. 2469 ได้เป็นอุปัชฌาย์ปี 2477 มรณภาพเมื่ออายุได้ 71 ปี พรรษาที่ 51 ปีพ.ศ. 2497 คุณแทนท่าพระจันทร์ได้บันทึกว่าในสมัยที่ท่าน อุปัชฌาย์นุ่มยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านได้สร้างพระเครื่องวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังไว้ให้แก่ศิษย์หลายอย่างเช่น เหรียญปั๊มเหรียญหล่อพระเนื้อผงพระเนื้อดินเผาและเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในเป็นต้น วัตถุมงคลทุกชนิดของหลวงพ่อนุ่ม ล้วนแล้วแต่เป็นที่เสาะหา และหวงแหนของชาววิเศษชัยชาญ เหรียญรุ่นแรกของท่านนั้นสนนราคาหลักหมื่นกลางๆคือพิมพ์ยันใหญ่นะครับเหรียญรุ่นแรกคือพิมพ์ยันใหญ่ ตามภาพ ของแทนท่าพระจันทร์ อันนี้ภาพที่ผมนำมาจาก เว็บไซต์ นะพิมพ์ยันใหญ่ นี่พระด้านหน้า มาจากท่าพระจันทร์ .com แทนท่าพระจันทร์ได้บันทึกเกี่ยวกับการสร้างเหรียญไว้ว่า การสร้างครั้งแรกคือเหรียญยันใหญ่ สร้างจำนวน 5,000 เหรียญ แต่ไม่เพียงพอในการแจก เนื่องจากท่านมีลูกศิษย์ลูกหามาก มีผู้ศรัทธามาก จึงได้จัดสร้างขึ้นอีก 10,000 เหรียญ โดยใช้แม่พิมพ์อันเดียวกัน แต่แกะแม่พิมพ์ด้านหลังขึ้นใหม่ด้วยยัน คงใช้แบบเดิมแต่ตัวอักษรตัวอุนั้นมีขนาดเล็กลงกว่า แม่พิมพ์ครั้งแรกเรียกว่าพิมพ์ยันกลาง เมื่อแจกจ่ายเหรียญครั้งแรกหมด จึงจัดสร้างครั้งที่3ต่อมา ครั้งนี้ก็ยังใช้แม่พิมพ์ด้านหน้าอันเดิมอีก แต่แกะด้านหลังใหม่ตัวอักขระก็ยังเป็นแบบเดิม แต่ตัวอุนั้นมีขนาดเล็กลงกว่าแม่พิมพ์ครั้งที่2จึงเป็นที่มาของการเรียกพิมพ์ว่าพิมพ์ยันใหญ่พิมพ์ยันกลางและพิมพ์ยันเล็ก สร้างต่อกันมาตามลำดับนะฮะ การสร้างทั้ง3ครั้งหลวงพ่ออุปัชฌายะนุ่ม ท่านได้ปลุกเสกครบไตรมาสทุกครั้งสำหรับพุทธคุณพระเครื่องของหลวงพ่อนุ่มนั้นไม่แตกต่างกันเลย แต่ค่านิยมพิมพ์ยันใหญ่จะมีภาษีกว่าทุกพิมพ์ รองลงมาก็เป็นพิมพ์ยันกลางและพิมพ์ยันเล็กตามลำดับ ครับ วันนี้ผมก็นำ วัตถุมงคล3ชนิดของหลวงพ่อนุ่ม มาเล่าให้ท่านฟัง โดยย่อ ปัจจุบันนี้ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนุ่มทุกชนิด เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ไม่เฉพาะชาวจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียง หลวงพ่อนุ่มเป็นที่รู้จักทั่วประเทศไทยแล้วฮะตอนนี้ครับ วันนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ